ฮะ หนูไปเกามันเหรอ
ไม่ได้เกา อุ้ยแม่
แล้วทำไมมันเลือดเนี่ย
หนูโดนข่วน
มันกินอะไรน่ะ
บักฮุ่งบักนี่
แครอท
ตุยตุยๆเลย
แครอท
อร่อยบอแซ่บบอ
ถามมันถามมันดูละแสบบอ
ขนมันสวยจังเลยวะ
แซ่บบอพ่อจะไปจับ
คนมันสวยมากเนาะแต่มันน่ากลัวนะ
ขนมันสวยมาก
แซ่บบอ
อะไรเนี่ย
โซนแอฟริกาในสัตว์แอฟริกาหมดเลย
โอ้
เอาเป็นแม่ที่เคยเห็นพ่อมือไม่ใช่เหรอ
ไปดูไอ้ตัวเมื่อกี้มันยังไม่มีเขาเลยนึกว่ามันเหมือนโลกิ
แซ่บบอแอฟริกาเอ้ยตัวนู้นเอ้ยตัวนู้นสวยอะโอ้ย
คนมันจะกินหอย
โอ้นึกว่าสละ
นี่สิ
อุ้ย อันนี้เหมือนเม่นเผือก
เม่นเผือก
อันนี้ไม่
เหรอ
นี่ไง
แซ่บบอมันหลับตา
อาจจะไม่ได้หลับหรอกแต่ว่าเหมือนหลับ
มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
กินตอนนอน
ฮะไปดูมันกินเนื้อเงียบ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 เลยอ่ะ
ละเมอกิน มันละเมอกินบ้าง
โอ้ยมันกินอย่างเร็วเลยอ่ะ
แซ่บบ่อ้าวทำไมมันไม่เจอกัน
มันคนละข้อ
โอ้ยเต่าสุกาต้า ตรงนั้นแต่ว่าดูไปแล้ว เอ้ยแซ่บบ่โอ้
เดี๋ยวหัว
ว้าวแซ่บแซ่บโอ้อร่อยเด้อโอ้แซ่บแซ่บอืมมันแซ่บแซ่บอีหลีโอ้มันแซ่บโอ้มันแซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยมันแซ่บแล้ว
แม่นนี่เหรอ เอ้าแล้วมันตัวใหญ่ทั้งสีอยู่บ่
ว่าเขาใจมันง่ายคน
เพิ่นคือบ่เอาจับมาเลี้ยง
วัดเดี๋ยวมันจะกินหนึ่งกินหรอก
เขาเจ้ากินเหรอ
ใส่ยังกิน
ว้า